สวัสดีครับ นักเรียนออนไลน์คนใหม่นะครับ จากต่างประเทศนะครับ อายุ สี่สิบห้า นะครับ สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เจอกันวันแรกนะครับ ค่อนข้างมีลักษณะโครงสร้างร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าผ่านการ train มาก่อน นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ทั้งการวอร์มแบบไม่มีน้ำหนัก แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ ที่นู่นเนี่ยที่เขาจะเริ่มต้นน้ำหนักด้วยดัมเบล สี่ กิโลนะครับ ไม่มี หนึ่ง กิโล สอง กิโลนะครับ ผมก็จะทดสอบร่างกายง่ายๆ ทั้งแขนทั้งขา จริงๆไม่น่าห่วงเท่าไหร่ นะครับ ถือว่าแข็งแรงเลย เต็ม สิบ นี่เอาไปเลยแบบ เก้าจุดห้าสิบ เลย แต่ทดสอบ balance การทรงตัวไม่ค่อยดีนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ทำได้ไม่ถึง สิบห้า วิ อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ แต่สามารถพัฒนาได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา สอนออนไลน์แบบมีความสุขนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้อง advance มากนะครับ เล่นไปคุยไป เขาบอกว่าเขาเป็นคนมีเอว แล้วก็มีกล้ามเนื้อเขาชอบหุ่นเขาแบบนี้นะนะครับ เขาอยากให้เขาแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ฟิตขึ้นนะครับ แล้วไม่ได้ต้องการลดน้ำหนัก ไม่ต้องการเพิ่มน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ ออกกำลังกายให้มีความสุข นะครับ ให้ระบบต่างๆในร่างกายทั้งสมองเนี่ยทำงานได้ดี ผมถามว่าพี่อยู่เมืองไหนเนี่ย เขาบอกนี่ไง เห็นไหมเนี่ย อังกฤษ อังกฤษ เชลซี เห็นไหม โอ้โห ผมก็เลยบอกว่า โอ้โห เราไม่ค่อยดูบอลด้วย เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย แต่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งคน นะครับ เดี๋ยวก็ขอให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ ทำได้หมดเลย จะ plank หนึ่งนาทีนะครับ plank ศอก plank ขวา ซ้ายขวาได้หมดนะครับ จะมีปัญหาเรื่องท่ายากๆนิดนึง อะไรก็ตามที่แยกซ้ายขวาหรือว่า balance อะไร advance นี่จะทำไม่ค่อยได้ ไม่เป็นไรนะครับ วันแรกไม่ต้องเก่งมากก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมผมถือว่าให้ผ่าน นะครับ แข็งแรงมากๆเลย ร่างกายเราก็จะแบ่งในในเรื่องของกล้ามเนื้อ อันนี้ไม่น่าห่วงนะครับ ในเรื่องของความยืดหยุ่น flexibility ก็ไม่น่าห่วงนะครับ ในเรื่องของ balance นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็น่าห่วงแต่ไม่มาก นะครับ ในเรื่องของหัวใจนะครับ cardiovascular นี่ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ค่อนข้างฟิต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาติดตามดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ว่าจะแข็งแรงขึ้นไหมนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยสามารถลดอาการซึมเศร้าได้ดีไหมขอบคุณมากๆเลยครับที่เลือกผมนะครับ ผมต้องขอบคุณมากกว่านะ นักเรียนบอกขอบคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอขอบคุณเลย เดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายนิดนึง
วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ เมษาพูดผิดไม่ใช่ สิบห้า นะครับ ผมเพิ่งสอนออนไลน์เสร็จนะครับ นักเรียนใหม่เจอกันครั้งแรก นะครับ เดี๋ยวผมจะไปวิ่งหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเขานัดกันวิ่งไปไหว้พระที่เอ่อหลวงพ่อปากน้ำภาษีเจริญแล้วผมไม่ตื่น นะครับ นี่ผมกำลังออกจากที่พักแล้วผมจะไปวิ่งหน่อย เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยผมจะไปสตาร์ทกินอะโวคาโดสักแก้วหนึ่งก่อน นะครับ ดูนะฮะยังไม่มีระยะทางเลยยังศูนย์อยู่เลย ตอนนี้น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาวิ่งเล่นกันหน่อย วิ่งไปไหนดีวิ่งคนเดียววันนี้ไม่มีเพื่อนเลยทุกคนกลับบ้านไปเล่นสงกรานต์กันหมด
เดี๋ยวผมคิดอะไรไม่ออกนะครับ การออกกำลังกายของผมเนี่ยไม่ชกมวยก็วิ่ง ชกมวยตอนนี้โค้ชหยุดกันหมดนะครับ ชกไม่ได้ก็วิ่งหน่อยละกันวิ่งแถวนี้นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะยกเวท เพราะว่ายกเวทหนึ่งวันระบมไปสองวัน ตีแบดไม่ได้ทำกีฬาอะไรไม่ได้เตะมวยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งเป็นกีฬาหนึ่งที่ ไม่ได้ใช้ร่างกายหนักมากนะครับ ถ้าระยะไม่บานปลายนะ อันนี้คือผมตั้งใจจะวิ่งประมาณ สิบ โล สิบห้า แถวนี้เอาแบบน่ารักน่ารักวิ่งคนเดียวนะครับ วันนี้ใส่อีลิทมานะครับ วิ่งไปเรื่อยๆแถวๆนี้แหละ ก็คือวิ่งหนีน้ำอ่ะนะครับ หวังว่าผมจะไม่โดนสาดนะ แต่ผมรู้สึกเหมือนข้างหน้าจะมาละ เห็นแวบๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ผ่านวัดวัดหนึ่ง
ที่ล่าข้างหน้าเนี่ย ผมจะเปียกไหมครับเนี่ย ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เวลาวิ่งแล้วเราถือโทรศัพท์ใช่ไหมน้องก็เลยไม่กล้าสาด น้องบอกขอสาดนิดนึงได้ไหมได้เลยจ้า อย่าให้โทรศัพท์พี่เปียกนะ อ่าอันนี้ก็คือข้อดีของการถือโทรศัพท์ ข้างหน้าก็เจออีกด่านหนึ่งนะครับ ผมเจอสองด่านผมรอดมาละ เดี๋ยวผมวิ่งไปหาอะไรกินนิดนึง ผมอยากกินอะโวคาโดทุกคน คือแบบวันนี้กินข้าวไปมื้อเดียวอ่ะ กินตีน้อยแล้วไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ เห็นทุเรียนก็หวั่นไหว ร้อยเก้าสิบ มีตังนะ แต่ซื้อไม่ได้เพราะว่าอ้วน หมูปิ้งนี่ไง หมูปิ้งไร้มัน แนะนำร้านนี้เด็ดมากเนี่ย ดูดิร้านเปิดด้วย เป็นใจเลยครับ
มาถึงร้านแล้วครับอะโวคาโดหมด นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องกินก็เลยเหลือสตรอเบอรี่กับสับปะรดก็เลยลองสั่งเมนูนี้ดู นะครับ ตอนนี้ประมาณกำลังจะสองทุ่มเราต้องวิ่งให้ถึงสี่ทุ่มเพราะว่า ซีรีส์จะมาประมาณสี่ทุ่ม วิ่งรอซีรีส์
สตรอเบอรี่เสาวรส ไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะครับ สมาชิกเดอะแก๊งกลับบ้านหายหมด คนนึงก็เจ็บเท้า คนนึงก็กลับบ้าน เดี๋ยวผมก็วิ่งเล่นในสวนละกัน นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ได้กิโลก็แค่ไหนแค่นั้น วิ่งจนกว่าจะถึงสี่ทุ่มทุกคน สวนอ้างว้างเคว้งคว้างไม่มีใครเลย เซลฟี่นิดนึง โอเค ลุยต่อมา คือไม่มีคนเลย คนไปเที่ยวสงกรานต์กันหมด นะครับ ผมขอออกกำลังกายนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้ผมนอนอยู่ห้องตั้งแต่ตอนทุ่มนึงเนี่ย มันไม่ใช่สไตล์ผมละ ถ้าเรานอนปุ๊บเราก็จะอยากกิน ดูหนังมันก็จะติดติดนิสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาออกกำลังกายดีกว่า เดี๋ยวหาเล่นอะไรก้องแก๊งไปเห็นไหม เปตองก็มาเห็นไหมครับ โอ้โห ทุกคนก็พยายามหากิจกรรมทำจริงๆวัดนี้ตรงสะพานพระรามแปดเนี่ยเขาจะเปิดไฟสวยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่เปิดไฟ นะครับ อ่า น้องหมาดุกดิกดุกดิกเห็นไหมฮะ เต็มไปหมด มีเรือ เรือคนเต็มเลยนะ ดูสเก็ตบอร์ด โอ้โห นะครับ ยังมีคนเล่นนะ ปกติประมาณสิบคนขึ้นนะ วันนี้คนน้อย นะครับ เดี๋ยวผมวิ่งข้ามสะพานไปดีกว่า ถ้า ถ้าวิ่งแถวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งไป เอ่อ หาดุกดิกหน่อยสิ ลงสะพานพระรามแปดมา ผมคิดว่าผมไม่รอดละ เต็มไปหมดเลยนะครับ บางขุนพรหม เข้าซอยวัดอินทร์ดีกว่า นะครับ เผื่อไปไหว้พระ กลางคืนเนี่ย สงกรานต์น่า วัดน่าจะเปิดดึกนะครับ สรุปปิดเหมือนเดิมนะครับ อ่า
มาเลย ครับผม มากินสัตว์แล้วไม่ค่อยเข้าบ้าน
ตัวใหญ่มากเลยครับ
กี่ปีแล้วครับ
กี่ปีนะฮะ
สี่ครับ
สี่ปี
เลี้ยงมาตั้งเจ้าแมวอ่ะ
โอ้โห ตัวเท่าแมว
กล่องยังเก็บไว้เลย
อันนี้ใช่ที่นอนใต้ต้นโพไหมฮะเนี่ย
เนี่ยลุงพอกินอ่ะ
อ๋อ เลี้ยวขวาลูกเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลูก
มันเดินกลับบ้านเป็นผมกลัวโดนรถชนนะ
เลี้ยงมาสี่ปีก็คืออายุก็สี่ปี
เนี่ยอายุสี่ปีแล้วปีสามหกอ่ะเขามาขายเนี่ยเขาอยู่ที่เนี้ยก่อนมางานวัดอินทร์มันมีร้านมาตั้งเนี่ย
อ๋อ ปกติ ปกติหมูนี่อยู่ได้กี่ปีครับคุณลุง
ผมไม่เคยเลี้ยงเนี่ย
ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันนะ
แต่ผมว่าเป็นสิบแบบ
โอ้โห คุณลุงเลี้ยงก็คือเอาไว้ไว้บ้านเลย
บ้านหน้าบ้าน ถึงเวลา
อ๋อกินน้องกินอะไรครับส่วนมาก
ปังขนมปังสับปะรด
ขนมปัง ขนมปังสับปะรดโอ้โห
มันเลี้ยงไม่ได้นะปังสับปะรดมันติด
มีแต่แป้งน้ำตาลนะเนี่ย ไม่มีโปรตีนเลย
เออ จริงอย่างนี้ไม่จริงอ่ะ
คุณลุงบอกน้องชื่อร่ำรวย ร่ำรวย นี่ วัดอินนะครับ พระรามแปด นี่ น้องร่ำรวย เป็นไง สี่ขวบครับ
วัดนี้เป็นวัดแรกๆที่ผมมาไหว้พระสวดมนต์ถวายสังฆทาน วัดนี้วัดเดียวครบหมดนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็คือสามารถมีสังฆทานให้มีทุกอย่างให้ เพราะฉะนั้นผมจะคุ้นเคยกับวัดนี้มากๆ มีที่นั่งสมาธิแบบรอบอ่างน้ำมนต์ด้วยอ่ะ แต่ต้องไม่ใช่เวลานี้
เดินอยู่ตัวเดียวเนี่ยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะดูดิ ดูนะเดินก้นสวยอยู่นั่นแหละ ร่ำรวย ร่ำรวยลูก หันมาเปล่าครับ ไม่รู้ชื่อตัวเองด้วยเนี่ยร่ำรวย น้องร่ำรวยครับ ร่ำรวย ชื่ออะไรกันแน่เราเนี่ยฮะ อุดอุด อุดอุดลูก หนูชื่ออะไรครับลูก ไปละ
ผมว่าการวิ่งคนเดียวเนี่ยมันก็ได้ ฝึกสมาธิเหมือนกันนะครับ เราได้เห็นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ วิ่งสองคนก็ดี เราจะได้รู้จักคนข้างๆนะครับ ได้รู้จักมากยิ่งขึ้น อันนี้คือองค์เทพท้าวมหาพรหม นะครับ มีที่นี่วัดเดียวไม่ค่อยมีนะครับอ่าองค์ท้าววิรูปักษ์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อท้าวเวสสุวรรณทั้งหมดเลยทั้งสี่ทิศนะครับ นี่ทางเข้าวัดอินทร์ผมจะออกไปผมก็ไม่รอด
ไปทางไหนก็เปียกครับ กลับทางเดิมดีกว่าเมื่อกี้ไปถามเอ่อที่ปฏิบัติธรรมวัดอินมานะครับ เอ่อเขาบอกว่าถ้าเป็น ไปเช้าเย็นกลับนะครับ ก็จะมีวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น นะครับ สามารถ walk in แล้วก็เอาชุดมานะ แล้วก็มาปฏิบัติได้เลย แต่ถ้าวันอื่นเนี่ย นะครับ ก็ต้องเป็นเป็นคอร์สสั้นๆสาม สามวัน นะครับ ต้องจองคอร์สในในเพจก่อน
เกือบไม่รอดนะครับ วิ่งขอบๆนะเนี่ยเกือบเปียกเลยนะครับ มาเจอน้องดุกดิกหน่อย แวะมา ผ่านมาทางนี้ก็มาหาหน่อยจ้ามากอดหน่อยสินะครับ มากอดหน่อยสิเป็นไงลูกอืม ผมว่าน่ารักนะ ผอมลงเรื่อยๆเลย นะครับ อยู่นานๆแข็งแรงแข็งแรงกินเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยกินเหมือนคนนะเวลาคนป่วยก็ไม่ค่อยกินข้าวเนี่ยนะครับ ดูหน้าตาสิ จำผมไม่ได้ซะงั้นน่ะ คือตัวผมเหม็นไงผมวิ่งมาไง เออน้องก็เลยไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้นะฮะ ปกติจะเข้ามาหาดุกดิกดุกดิกอ่ะก็คือสมชื่อเลย หางกระสันดุกดิกดุกดิกตลอดอ่ะ ไม่รู้วิ่งไปไหนจริงๆนะครับ วิ่งผ่านแถวนี้ก็เลยแวะแวะมาเยี่ยมน้องหน่อยนะครับ ไปละประมาณอยู่ประมาณห้านาที นะครับ บอกลาก่อนนะครับ อ่า ไม่คุยด้วยด้วย นะฮะ รูปๆก็ไม่หันมานะครับ อ่า ขอให้แข็งแรงขึ้นนะลูก อันนี้ชื่อว่าน้องจิ๋วนะครับ น้องจิ๋วจะกลัวคนนิดนึง นะครับ ให้อาหารน้องหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปล้างตัวในสระนิดนึงนะครับ วิ่งมาประมาณสิบเอ็ดกิโล นะครับ กระโดดน้ำนิดนึงนะครับ พอภารกิจวันนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ นี่ถอดเสื้อแล้วก็ลงไปเลยนะครับ ตุ้มๆเลย เพราะว่าเราวิ่งเร็วไงสามทุ่มครึ่งไงเวลาเหลือซีรีส์ยังไม่มา เพราะฉะนั้นจัดไปครับ พรุ่งนี้วันจันทร์ครับ เดี๋ยวผมจะไปปฏิบัติธรรมนะครับ คนเยอะผมก็จะไป พรุ่งนี้ตื่นเช้านะครับแปดโมง